สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ออกเดินทางแคมปิ้งกับครอบครัวบ่อยๆนะคะคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นคือจัดเต็มเลยนะคะตัวนี้เป็นยางของ Bridgestone นะคะยางชุดใหม่ปี 2022 เลยนะคะฟอร์ดสามารถกดจากด้านหลังได้จากดีโหมดเลยนะคะ โอ้โห เป็นไงจะบอกแล้วนะคะ ระบบการออกนอกเลนนะคะ แล้วก็โฟนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชั่นเยอะจัดเต็มมากๆเลยนะคะ มีซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้ถึง 2 ระดับเลยนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ กับรถ SUV ที่ออปชั่นมาเต็มนะคะ ฟังก์ชันเยอะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถนะคะ ไว้ไปเที่ยวนะคะแล้วหรือว่าใช้ใน ครอบครัวนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้ค่ะ Ford Everest เครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo Titanium ปี 2018 ค่ะ แล้วที่สำคัญตัวนี้เป็นขับ 4 ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ออกเดินทางแคมปิ้งกับครอบครัวบ่อยๆนะคะ คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นคือจัดเต็มเลยนะคะสำหรับ Ford คันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็โลโก้สวยๆเขียนตรงนี้เลยนะคะว่า Everest นะคะ ในส่วนของกระจังหน้าสวยๆนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญนะคะ อย่างที่จำแจ้งไปว่าออปชั่นจะเต็มนะคะ มีเซ็นเซอร์กระยะให้ในส่วนของด้านหน้า 6 จุดเลยนะคะ ลูกค้าเวลาที่ลูกค้านะคะ จะชนอะไรเนี่ยจะมีสัญญาณคอยเตือนอยู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่เฮ้ยทำไม Ford เนี่ยให้ออปชั่นมาเยอะขนาดนี้ ยังไม่หมดนะลูกค้านี่แค่ในส่วนของด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านข้างบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้ค่ะ Ford นะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมๆนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Ford ให้ในส่วนของตรงกลางนะคะ ตัวนี้เป็นยางของ Bridgestone นะคะ ยางชุดใหม่ปี 2022 เลยนะคะ เอาไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกนะคะ Bi-Turbo นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นรถ SUV ที่ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ในส่วนของกระจกตัวนี้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ ด้านข้างค่ะ ลูกค้ามีบันไดมาให้การถึง 2 จุดเลยนะคะ แล้วก็ระบบนะคะอำนวยความสะดวกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบ Smart Keyless ให้นะคะ เวลาที่ลูกค้าเอากุญแจไว้ในกระเป๋าวันนี้สามารถกดได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็บอกเลยว่าเป็นรถลุยๆที่ออปชั่นเยอะมากลูกค้า เยอะกว่าหลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะที่ให้มานะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ Ford สามารถกดจากด้านหลังได้จากดีโหมดเลยนะคะ โอ้โห เป็นไงจะบอกแล้วนะคะ ใครได้ตัวนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ เราจะมาพูดในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้มันก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังไม้กันถึง 4 จุดเลยนะคะ มีให้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีไฟมาให้เวลาที่ลูกค้าเนี่ยไปไหนใกล้ๆเนี่ยแล้วก็ด้านหลังจะต้องหยิบของจากด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟมาให้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เบาะลูกค้า บางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะต้องเฮ้ยใช้มือดึงแต่ฟอร์ดจ้า สวยๆลูกค้า เอาไปเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ แล้วก็จะมีที่เสียบด้วย 12 โวลต์นะคะ เสียบไฟให้ 12 โวลต์นะคะ ถือว่าออปชั่นเยอะสิ่งอำนวยความสะดวกฟอร์ดให้มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ลูกค้า แล้วเวลาที่ลูกค้าปิดประตูไม่ต้องอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องแบบเอื้อมอย่างนี้ ลูกค้าเป็นไงฟอร์ดคือให้ออปชั่นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องหลังมาให้นะคะและที่สำคัญนะคะทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเขียน Everest มาให้นะคะ ตัวนี้เป็น 4 นะคะ WD นะคะ ด้านนอกถือว่าออปชั่นความน่าสนใจตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าว่ามีออปชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่อนข้างที่จะสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เหมือนจำนั่งอยู่ในรถเก๋งเลยนะลูกค้าออปชั่นคือเยอะลายตามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากที่แผงประตูก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงประตูสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี ดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วทั้ง 4 บานนะคะ ลูกค้าเข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่อนข้างที่จะลายตามากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มออปชันมาเต็มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็คือออปชันมาให้จัดเต็มมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มี cruise control มาให้นะคะ แล้วก็มีนี่ควบคุมในส่วนของสามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์จากพวงมาลัยได้เลยนะคะออปชันคือจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านขวามือจ้ำก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ สามารถปรับไฟได้หลายระดับมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ที่เปิดในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ กระจกก็ปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าหน้าจอก็จะแสดงผลนะคะ ในส่วนของการขับขี่ของเราด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชันคือเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะด้านผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า แล้วก็ด้านคนขับก็จะเป็นไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าถือว่า ครบจบในคันเดียวเลยนะคะ ถ้าพูดถึง Ford นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจอีกค่ะ ใครนะคะค่อนข้างที่จะแปลกตามากๆเลยสำหรับจำนะคะ จากการรีวิวรถหลาย ๆ คันนะคะแอร์ตัวนี้สามารถปรับจากหน้าจอได้นะคะ หรือถ้าใครก็สามารถปรับ manual ได้เหมือนกันนะคะ มี navigator มาให้นะคะ บอกเลยว่าออปชันคือเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาในส่วนของคอนโซลกลาง ลงมาอีกลูกค้าตัวนี้ก็ AUX USB คันนี้รองรับให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็น 4 อย่างที่จำแจ้งนะคะ ก็จะมีลูกเล่นให้อีกมากมายเลยนะคะ เวลาลูกค้าจะไปโหมดไหนนะคะ ลูกค้าสามารถหมุนได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีหลายโหมดมากๆเลยนะคะ ในการขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะมีระบบการลื่นไถลนะคะ ลูกค้าระบบการออกนอกเลนนะคะ แล้วก็โฟนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชั่นเยอะจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่จำบอกนะคะ ก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าดูได้หลายทิศทางมากๆเลยนะคะ จะมีสัญญาณแจ้งเตือนอยู่นะคะ ลูกค้าจำบอกเลยนะว่าออปชั่นคือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ถ้าพูดถึง Ford นะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบไปเที่ยวทะเลนะคะ หรือว่าอยากได้บรรยากาศดีๆนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็มีซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้ถึง 2 ระดับเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะคะ ที่พาคุณแฟนหรือครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ถือว่าน่าใช้แล้วก็คุ้มจริง ๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ถือว่านั่งสะดวกสบายนะคะประจำพาไปชมแล้วนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะออปชั่นจะเต็มแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญราคาของเขานะคะ อยู่เพียงแค่ 1,199,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากชมรถตัวจริงนะคะ หรือทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหิน และก็สาขาราชบุรีนะคะ สามารถทดลองขับได้ทุกสาขาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่ไม่สามารถมาชมรถเองได้นะคะ ลูกค้าเราสามารถนัดแนะที่จะดูรถกันได้นะคะ ตามที่เราตกลงกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอฝากเจ้า Ford Everest คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 เพียงเท่านั้นนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเทอร์โบมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมปี 2018 ตัวนี้เป็นตัวขับสีด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครหารถสักหนึ่งคันนะคะ ต้องมาที่บอยรถบ้านแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำแล้วก็สุดหล่อคันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ